มีคน เยอะแยะเยอะแยะ
ด้านบน
มันหยิบอะไรได้ไปวะ อะไรม่วงวะ ไม่น่าเลยวะไม่กล้าเล่นเลยวะ
こんないいものが入ってる。
โอ้โห โอ้โหยกตี้ ชามลงข้างล่าง โอ้ โอ้ ตัวไซ
チャンスよ。やるわね。
鎧を修理する必要があります。
เอาดิเจอกูหมุนไปครั้งหนึ่ง
もう少し頑張って。
เฮียยักษ์
สู้
โอ้หมัด
สู้อะ
อันตีหมดแล้วด้วย
修理箱をお借りしてもいいでしょうか。
さ。
เฮ้ยฟินิกซ์สองตี้ตีกันเหรอ มันตีกันจนนี้ได้รอบนึงเลยเหรอ
体力を回復する必要があります。
ฆ่าหมดก่อน ตัวแฟรี่ อยู่นี่ครับอยู่ด้านใต้
私の助けてあげるわ。命を助けることはやってみせる。命を助けることは
มีกระบี่ทองอยู่นี้ ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
チャンスよ。
เอาดิ
よくも
สวย โตหักตาย
そんな。
ฮะ
嘘でしょ。あっちに敵がいる。
เกือบตาย
あなたが求めているもの
ฟินิกเบลด ตอนนั้นน่ะเพื่อนผมเก่ง โอ้ยิงโดนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวคุณแฮกเกอร์มานี่ก่อนไหมอันนี้คนเดียว มีหงอคงอยู่ ไม่ถึงระยะ
体力を回復する必要があります。
สวยโคตรครับ
もう少し
โคตรปวดอันนี้
鎧を修理する必要があります。
ไม่ทำอะไรครับเพื่อนเล่นได้อย่างเดียว
鎧を修理する必要があります。
目を離れるや否や、
เหลือคนเดียวครับ
たちまち治るよ。間に合ってよかった。頑張って。もう、倒したみたいにないよ。
อ้าวตายในนี้ไม่รอด สุดยอดสุดยอด โอ้โดนฟรีโคตร
もう少し待ってね。
เขาเรียกว่าทำถึง เรียบร้อยทำถึง แต่บ้านเรียกว่าทำถึงอันนี้ ซอย damage ไม่ทัน โอเคมาหมด คุ้ม สวยครับ โอ้โหไม่โดนแพรรี่ได้ไงวะ
待ってね。
ไม่โดนเจอหรอ
もう少し。
ดูภาพดิ โอ้โห มีอันตีนะ
必要があります。
ลาเซอร์สวิป
鎧を修理する必要があります。
ไม่ไกลไม่ไกล
早く、戦闘は始まっていますよ。
เอ้ยคืออะไรวะ ใกล้ตายแล้วเนี่ยอ๋อมันคือฟินิกซ์
鎧を修理する必要があります。敵が近くにいます。
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอ้ไม่ไหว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  เพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนอยู่ไหนวะ นี่ครับ ฆ่าได้เลย
鎧を修理する必要があります。
あなたが求めているものかもしれません。
あっちに
ไว้ ได้ burst damage เอา โอ้ตายหมด นี่
気をつけて、目の前に。
โอ้ดีว่าดีว่าดีว่าข้อนั้น
あっちにない。
ดีว่าเป้าใหญ่นะอันเนี้ยเฮ้ยดีว่าตายดีว่าตาย
目の前に。
โอ้โดนสักที โตสแลครับ อัสซับคิก แม่เช็ด อะไรวะ โอ้ผมทีโอ้ผมที
今夜の始まり。
เอาเรียบร้อย
助けてあげるから深くしないで。
もう少し頑張って。
มันเป็นอะไรวะ
鎧を修理する必要があります。
全てが破壊されるのをとくと見よ。
もっと気をつけなきゃ。
ที่มันแบบว่ามีจีทองกันหมดเลยว่ะ
อาจจะ3-2-1หรือเปล่าครับเพราะมีตัวเตะตัวหนึ่ง
มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าไอตัวนั้นอะ มันตัวเล่นของหนักอยู่หนึ่งคนอะ กับตัวม้า
みんなを助けられる。
ที่เล่นนะก็รอกับม้าคือที่เดียวกัน ไม่ได้เหรอวะ ตัวฮิวละ
痛いじゃない。
โดน โอ้โหโอ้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  โอ้โห โอ้ โอ้ไม่โดนพอดี โอ้ my god เฮ้ยไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทนะเพื่อน ตัวแพรรี่ โดนที่อะไรนะ
โดนอะไรอ่ะ ปืนทอง
โอ้ เดี๋ยว
ตายเนี่ยแต่ อยู่หลังบ้านแต่ก่อนนะ โดนไปอีกหนึ่ง
ผมฮิวให้ครับ
命を助けることは任せてくれ。
มันมีอันตีนะ อยู่กูหายไปเลย
รับทราบ เหมือนกันนั่นแหละ รู้ตัวทีก็มูฟไปแล้ว
もっと気をつけなきゃ。
คือเมื่อกี้น่าตีแบบ
คุณหลวงมึงบิ๊บ
ไม่กันกูก็คือกูจบละ
全てが破壊されるのをとくと見よ。
ไอ้ที่จอกไม่กดที่อติเลยนะเว้ย
มาดักมาดักกูอยู่
ไม่รู้ได้ไงวะ
痛いじゃない。
โอเค
ไม่มีอันติ อันติฮิว
無極の法律にのっとり
อันติฮิวก็เฟี้ยวอยู่
บอลิโป้นะ เยี่ยมหมดพอดีที่ไม่โดนระวังสะพาน
このご恩は忘れません。
まだだ。そんなことしちゃいけない。ありえない。
ไปหนึ่ง
ตรงนี้เต็มเลยกู กูตายกูตาย เออ นี่มันเอาของผมไปละ over corner ไปแล้วด้วย ระวังหลังระวังหลัง over corner over corner
มีใช่ปะ
ไม่มีไม่มี ยกเว้นเบนะ
บีมแมมมอสเลยแมมมอสเลยแมมมอสเลย
เออมันบอสจริงจริงกูว่ามันเป็นบอสเนี่ย
บีมล่อเบนล่อเบนล่อเบน
มัน
ไม่มันมีฟินิกมันมีฟินิก
ล่อไปเจอฟินิกล่อไปเจอฟินิกล่อไปเจอฟินิกมันล่อไปเจอฟินิกไอ้หัวแดงเป็นบอสที่เจอฟินิก
ไอ้ยี่นี่เป็นบอสไอ้เหี้ยแมมมอสเลย
ไอ้ไม่ได้คำชี้เหรอวันนี้ผมมานี่นะปาตินระวังด้วยกูมาซื้อ เฮ้ยมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่ เนี่ยครับ
เจอเห็น
โดนกันเข้าไปโดนกันเข้าไปพวกนี้
สามตัวครับสามตัว
โดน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 
เสาแปลงครับเสาแปลง
เอาไปล่างเอาไปล่างยิงยิงได้ยิงได้
โอ้โห เจ้าผมมาล่ะ
อันแน่แล้วมึงกระโดดกูจับใส่ตายไปซะ
ตายโดนแดดตี ดาบใหญ่ทอง เออเชคเกอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเรามีอันตีแล้วนะเว้ย
มันมีสกายเบลล่ากับกระบองทอง หยิบไปไหนดิ
หยิบกระบองทองเลยครับ
หยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว วิ่ง
เออกูตายเลย โดนทรายครอบแล้วกูไปด้วยเลย กระบองครับ
หยิบไปแล้วครับ ยินดีด้วยครับ
สวยโคตร เกิดใหม่เว้ยเกิดใหม่เว้ยที่จริงเราอ้อมไปหาศพก็ได้นะ ไป
ก็ได้เพราะของมันฟูอยู่เดี๋ยวไปดูที่ airdrop ก็ได้ airdrop ยังมี ของม่วงอยู่ดึงออกมาแล้ว
มีเจ็ดโอ้ยของทองเต็มเลย
บีมแล้วบนดูสาม บีมเติร์อีก เติร์อีก มันเติร์ดกันนี่
มันเตือนอยู่นี่แต่ถ้าเราแอบอ้อมไม่ได้นะเว้ย
เออมันเติร์ดกันแต่เราต้องอ้อมไปดูของก่อนกัน
เออ
ที่ของเราอยู่นี่
あそこは
นั่นไงม้าแดงไอ้เหี้ย
死骸があると思いますが。
อ้อมได้อ้อมได้อ้อมได้ ชิวเลย นักเดินผ่าครับ นี่ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยครับ มีเกาะม่วงแน่ๆไม่
ตรงนี้เต็มเลยคือคนเต็มเลย ของเต็มเลย
โอ้คอนเนอร์ผมได้คืนแต่ไม่มีเงา
มีดาบใหญ่อยู่ในตัวนู้นไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมีเงานี่หว่า ผมได้เงาด้วยผมได้เงาด้วย นี่ของม่วงเต็มเลยครับ ตบผมเลยนี่หว่า
これを見てみる？
なかなか使えるな。
นี่คาวารีบูมใครเรียกคาวารีบูม
เนี่ย
ผมมีดาบคู่ม่วงด้วยนี่
ぴったりね。
ครับดาบสอมช่อมสามช่อม
มันช่อง
กรุ๊ปฮิล
เหลือ8คน
ผมเก็บครับผมเก็บครับ
มีกระบองสองท่อนทองครับ
品物だな。
ไม่เอาครับ
เอาเลยครับ
นี่มันไซส์อยู่นี้ทุกคนอยู่อย่างนี้หมดแล้ว
族の
เหลือ7คนเหลือ7คนเหลือ7คน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดินหาก่อนเผื่อมีอะไร เงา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 ไว้ด้วย พร้อมยังพร้อมยังหกแล้วหกแล้ว
ตัวเต็ง ทำได้
ใกล้ตาย
สับโดน
สวยโอ้เอาแชมป์
สับโดน